อุ้ยหันกล้องผิดน่ะ โอ้นี่ฮะ สิ่งของต่างๆนะครับ ที่หลายคนนำมาถวายกับหลวงตาบุญชื่นนี่เป็นบางส่วนนะฮะที่ เหลือไว้เพื่อมาจัดตั้งโรงทานภายในวัดนะครับ ให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยช่วยกันขนมานะครับ นี่เวชภัณฑ์ยารักษาโรค นะครับ ต่างๆ ขนมนมเนยนะครับ น้ำ โอ้หลายอย่างเหลือเกินนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับ ก็นะครับ วันนี้เนี่ยภายในวัดเนี่ยครับก็ตามคาดนะฮะคนน่าจะทะลักเกินพันคนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวบันทึกคลิปไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงให้ชมกัน เนื่องจากว่าไม่มีเวลาไลฟ์สดในตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเก็บคลิปฟังแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวเดี๋ยวท่านให้ขึ้นแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวท่านส่งน้ำตื่นตั้งแต่ตี 2แล้ววันนี้ ทั่วไทยนิวครับ
นะครับเดี๋ยวท่านที่เพิ่งมานะครับให้ท่านดูเก้าอี้นะครับดูที่นั่งหากว่าเก้าอี้ไม่พอนะครับอยู่ด้านข้างศาลานะครับ เดี๋ยวจะได้ประมาณ 6:30 นะครับจะได้ร่วมกัน สวดมนต์ทำวัดเย็นด้วย นะครับเจ้าหน้าที่ท่านก็จะได้จัดอำนวยความสะดวกให้นะครับ นะครับท่านเจ้าของรถ นะครับเดี๋ยวรอ 6:30 นะครับจะได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัด นะครับสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็จะได้ฟัง การแสดงธรรมนะครับการสนทนาธรรมต้นมานะครับก็เมื่อท่านได้ทราบข่าวนะครับก็ทยอยเดินทางกันมาที่วัดพญาไม้มาเพื่อถวายการต้อนรับนำน้ำนะครับนำสิ่งของมาถวายก็ขออนุโมทนานะครับกับทุกท่าน
ไหวเหรอ ไปไหวเหรอ